มิสเตอร์บีเอ็ม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ บี เอ็ม Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดปราณบุรี อยู่ที่ Beauty Resort
จังหวัดอะไรนะ
ปราณบุรี
อำเภอปราณบุรีจังหวัดอะไร
เอ่อ จังหวัดหาดทราย โอเค แล้วเราก็อยู่ที่เขากะโหลกนะคะ วันนี้เราจะมาพักที่รีสอร์ทตรงนี้นะ เป็นแบบส่วนตัวมากๆเลย แล้วก็ติดชายหาดด้วยนะคะ เราไปที่ไหนฝนก็จะตกนะ สงสัยดิฉันเป็นแม่นางสงกรานต์แน่ๆเลยอะ ไปดูห้องกันค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาแค่ดูห้องนะคะ รอบๆดูไม่ได้ฝนตก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูรอบๆนะ วิ่งจับปึ๊บ เชิญจ้า โอ้ยตรงข้างๆแล้วเสียงเหียงมา อืม ห้องโอเคนะคะ กว้างขวางกว้างขวางดีเนาะ แล้วก็สะอาดนะคะ อันนี้ ถือว่าใช้ได้นะคะ กับราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ มีถ้าเป็นเจ้าตัวเล็กตัวนี้เพิ่มอีก สี่ร้อย บาท เขาจะดูตามน้ำหนักตัวด้วยนะ ถ้าสัตว์ตัวใหญ่ สมมติน้องหมาน้องแมวตัวใหญ่เงี้ยค่ะ อาจจะต้องแจ้ง เขาจะถามก่อนว่าน้องน้ำหนักเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ โทรมาถามก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อมาแล้วเข้าไม่ได้ ตอนนี้ก็โอเค มีตู้เสื้อผ้า มี เฮ้ย เอาจริงๆแล้วอ่ะ คือเพื่อนมาปาร์ตี้ได้เลยนะ มันมีเตียงเสริม เพิ่งสังเกต เตียงเสริมหนึ่งจุด คนเมาคนที่หนึ่ง เตียงเสริมอีกหนึ่งจุด คนเมาคนที่สอง เออไม่ใช่ เพื่อนสามารถมาร่วมห้องกับเราได้นะคะ จริงๆแล้วนอนได้ทั้งหมดสี่คนเลยอะนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ เฮ้ย ก็โอเคอะเฮ้ย สวยอยู่ อาบได้ ไฮไลท์อยู่ที่นี่นะคะ แต่เขาจะน่ารักนะ เขาว่า เออน้องคะนอนได้ไหมคะ แอร์เก่าหน่อยนะคะ ไม่ใช่แอร์กี่นะคะ นี่คือแอร์เก่าเสียงไม่ดัง แต่ให้ความเย็นนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูรอบๆนะ แต่ตอนนี้ไปดูหน้าหาดก่อนว่าเราส่วนตัวแค่ไหนมาจ้า บีเอ็มลองไหม อยากจะลองใส่ปลอกคอ บี เอ็ม อ่ะ เนี่ยเพิ่งซื้อมายังไม่ลองเลย <laughs> เพราะว่าไม่ทันเปียกปอนไปหมด มีที่ให้วิ่งเยอะมากเลยนะ จากที่สำรวจตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูตรงนู้นก็วิ่งได้อีก แล้วก็ริมหาดอีก บอกเลยว่าน้องหมาสนุกแน่นอน เดี๋ยวเจอกันวันนี้เดี๋ยวพาไปทานข้าวเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเราจะไปทานที่ไหนนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันมาครั้งแรก Let's go
Yeah, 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 yeah. Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술, 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher.
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นนะ แต่บังเอิญ บี เอ็ม หลุดออกมาก็เลยต้องแบบเดินมาดูวิวนะคะ พอเดินออกมานะ วันนี้ฝนตกนี่ตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆอยู่นะคะ โชคดีมากเลย เห็นทะเลหมอกด้วย ไม่ต้องไปที่เขาค้อ เขากะโหลกก็มี ร่มบังไหม เหมือน คือเอาจริงๆนะ แบบว่าถึงฝนจะตกนะ แต่เราอยู่ทะเลอ่ะ มันบรรยากาศดีจริงๆ อันนี้คือแบบพอเห็นน้องหมาวิ่งนะ เราก็มีความสุขเนาะ แต่ตอนเนี้ยดีอย่างหนึ่งคือที่นี่ไม่มีหมาจรจัดจะมีหมาตัวเมียตัวนึงที่เห็นนะตอนนี้นะ คือดูเข้ากันได้ดีกับน้องหมาตัวผู้ เพราะว่าตัวใหญ่เป็นตัวเมีย เราก็มาเฝ้านะ จริงๆก็อยากปล่อย บี เอ็ม นะ ปล่อยให้ตากฝนไป แต่ก็กลัวไม่ดราม่านะ น้องไม่ไข้ ไข้ก็ตีตื่นค่ะ หมาบ้านนี้ค่ะ ใครไข้ก็ตีตื่น ออกเลย ไม่มีการ ดี ไป ทาสหมาก็เฝ้าหมาวนไป ข้าวก็หิว แต่เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวปล่อยให้น้องหมาวิ่งเล่น ดูว่าจะกลับมาได้หรือเปล่า แต่งตัวสวยๆไปกินข้าวกันจ้า ความสดิ้งก็มาเด้อ ไป Morning ค่ะทุกคน ได้เวลาไปเล่นน้ำของ มิสเตอร์ บี เอ็ม แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนะ ที่เราบอกว่าเราจะพาไปร้านอาหาร เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าร้านอาหารน่ะ คือกับข้าวไม่โอเค บรรยากาศมันไม่โอเค เราก็เลยไม่ถ่ายให้ดู ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำแทนละกันเนาะ เดี๋ยววันนี้พอหลังจากเล่นน้ำเสร็จเดี๋ยวเราจะไปหาร้านที่มันแบบโอเคกัน ไปจ้า เป็นไงล่ะ ชายหาดค่อนข้างที่จะส่วนตัวนะคะ เหมาะแก่การวิ่งของน้องหมามาก ไม่รู้พี่เอ็มหายไปไหนแล้วตอนนี้ เอ้า มามา เฮ้ย มา เอ๊ะ เอ๊ะมา
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
เดี๋ยวเราจะพามาดูรอบๆตรงรีสอร์ทที่เราอยู่นะคะ ที่นี่ชื่อก็คือ Beauty Resort ที่เราบอกไปแล้วเนาะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่ก็คือสามารถเล่นได้เลยนะ สระก็ใหญ่อยู่นะหกคูณสิบห้าเมตรเลยนะคะ ส่วนโซนด้านหลังของเราก็จะเป็นโซนวิลล่าเนาะ ก็จะเป็นแบบว่าติดทะเลเหมือนกัน ส่วนโซนนู้นอาจจะ สองพัน แต่เมื่อคืนที่เราพักโซนนี้ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ บรรยากาศทุกที่ก็จะติดหน้าหาดหมดเลยนะ วันนี้เราจะจูง บี เอ็ม เพราะว่า <laughs> ก็ยังไม่ค่อยเคยจูงกันเหมือนกันนะ อาบน้ำเพิ่งเล่นน้ำเสร็จงานอาบน้ำ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นฝั่งโซนวิลล่าปะ จริงๆอะปล่อยให้เล่นได้ปกติเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างเนาะ แต่ด้วยความที่อันนี้อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะคุมกันนิดนึง ปกติก็ไม่เคยคุมกันนะ แต่ดูพื้นที่แบบเหมาะแก่การวิ่งเล่นของน้องหมามาก แล้วที่สำคัญติดชายหาดด้วย เฮ้ยเขามีเล่นอะไรด้วยด้วย ปล่อยให้เขาสำรวจไปได้เลยนะ กว้างมากเลยนะคะ แต่แต่ต้องระวังนะ เพราะที่นี่เขาก็จะมีเจ้าถิ่น นี่อ่ะ เจอเจ้าถิ่นละ มาลูกปะไป เดี๋ยวไปเดินเล่นกันค่ะ ตรงนี้นะเราสามารถที่จะมานั่งแล้วก็ปล่อยให้เขาเล่นได้เลยนะคะ คืออย่างที่บอกเนาะหาดค่อนข้างที่จะส่วนตัวมากเลยนะคะ เราก็นอนเล่นสระว่ายน้ำอย่างนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ในสวนได้สบายมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไป ทานข้าวร้านที่แบบน่าจะอร่อยนะ วันนี้นะเราน่าจะไม่เฟล เดี๋ยวตามกันไปค่ะ ไปทานข้าวเที่ยงกัน ไปลูก อันนี้เป็นอะไร เป็นอะไร ที่อาการอย่างนี้คืออยากจะลงนะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ครัวสวัสดิการนะคะ ออกจาก รีสอร์ทของเรามาประมาณแค่สองกิโลนะ แต่ก็ยังติดทะเลเหมือนเดิมนะคะ ก็ตรงนี้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นร้านอาหารที่มันสด เพราะว่าตรงฝั่งตรงเนี้ยคือจะมีเรือประมงเยอะมาก จากหลักฐานหลายๆอย่างเราก็เลยว่าน่าจะสด เดี๋ยวเรามาลองมาชิมกันว่าสดจริงไหม อืม โอเค โอเค อืม ปล่อยไปก่อนนะ ส่วนตัวปล่อยปล่อยไปก่อน เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ เอา เอออันนี้คือแกงป่ากุ้ง โอ้ เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะ อืม อืม คือเอาส่วนตัวนะแบบว่า ใครที่ไม่ได้ทานรสจัดมากอะค่ะก็ถือว่าโอเคนะแต่เราเป็นคนทานรสจัดเราต้องเข้มกว่านี้อะถึงจะเป็นแกงป่า ที่ถูกใจเรา ส่วนนี้จะเป็นยำกุ้ง บะแมน <laughs> อะไรวะยำตะไคร้กุ้งสดเออ
ยำตะไคร้กุ้งสด
เดี๋ยวลองชิมกัน เฮ้ยดูดูไปเมนูมีแต่กุ้งแล้วเนี่ย อืม โอเคถือว่าใช้ได้ อร่อยอยู่ อันนี้จะเป็นอันนี้เมนูอะไร
หอยตลับผัดฉ่า
หอยตลับผัดฉ่า อืม อันนี้เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะมันเค็มไปหน่อยอ่ะ นี่อ่ะเชฟ
กินกับข้าวน่าจะพอดี
ไม่อ่ะเชฟมาเองคือเชฟไม่กินข้าวไง เชฟต้องทานที่อาหารแล้วแบบมันอร่อย ส่วนนี้จะเป็นปลาหมึกย่าง อืม น้ำจิ้มโอเค โดยรวมถือว่าใช้ได้แบบว่า อาหารค่อนข้างสดเหมือนกันนะคะเดี๋ยวขอไปทานข้าวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะพาไปไหนต่อ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไหว้สักการะพระราหูนะคะที่วัดเขากะโหลกเนาะสวยมากไปดู ก็ต้องญาติคนรักเกิบเพราะว่าจะขนาดใส่อีกก็ยังสาด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราไม่ควรใส่รองเท้าที่มันมีสายนะใส่ชุดสุภาพนะใครไม่ใส่ชุดสุภาพก็ใส่ได้ บรรยากาศรอบๆก็สวยนะส่วนตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นเขากะโหลกนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวมาวัดเขาไม่ให้ใส่หมวกบ้าบอเดี๋ยวถ้าไม่ติดอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมวิวที่เขากะโหลกนะดูไปดูความสูงกันเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปไหว้พระกันก่อนค่ะ พอก็ได้มั้ง อ่าขอแก้นิดนึงนะคะที่ตะกี้บอกว่าเป็นไหว้พระราหูเข้าใจผิดเห็นข้างหน้าเป็นพระราหูแต่ข้างในคือเป็นหลวงพ่อหว่างนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเหลือไปแวะชมวิวที่เขากะโหลกเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมติดตาม บี เอ็ม ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบาย ตอนเนี้ย เอา